ซ้อมอยู่ยายไม่ต้องวีหลาย
<laughs> อันนี้ท่ารำของอะไรนะ
อังสรงอุ้ยอย่าท้าย
อังโอย
อังสรง
อังสรง
เนี่ยลุงเชียนแกถ่ายเป็นคลิปเลยนะเนี่ย
องสรา เออเยอะ
ลุงเชียนแกถ่ายเป็นคลิปเลยนะเนี่ย
เยอะ
อย่าไปเอาลง
เอาลง YouTube แล้วเนาะ
เออลง YouTube ก็ได้อย่าลงเฟซขอร้อง
ลงไม่ลงเฟซแต่ลงบุ๊ก
ลงเฟซก็ดีแล้วเดี๋ยวเรามีสิทธิ์ได้โรด YouTube ก็ได้
เออใช่
เอา YouTube อ่ะดีแล้ว
เออเอา เดี๋ยวถ่ายให้ฝรั่งดูเนาะ
มันลงสดนะเนี่ย
ถ่ายให้ฝรั่งดู
ใส่ให้เขาตาฝรั่ง
เผื่อฝรั่ง ขึ้นเรือมาผิดทาง เฮ้ยมุขแน่ตัวนายจะนับจะหน่อยเหรอ
เอาไว้ถึงท่อนออก
<laughs> อ๋อเออเอา อ๋อมันมีท่อนออกเอา <laughs> เออ
ไปรำเร็ว
เอา
ไม่เดี๋ยวมาสักทีหรอกแก้เขินหรือเปล่า
อ้าวเอ้ยทำไมมันออกช้าอย่างว่าเพลงจะจบแล้ว
เออเพลงจะจบแล้วดิ
เออเยอะ มาแล้วบอสมาแล้วมาแล้วมาแล้ว คนดังมาแล้วบอสคนดังมาแล้ว
คนดัง 1,000 ล้านคน
คนดัง กระโดดน้ำดังตุ้มคนดัง หนูไปเต้นกับพี่เขาแล้ว เยอะ วันนี้ซ้อมพรุ่งนี้ใส่ผมยาวมาด้วยนะใส่วิกมาด้วยให้มันเหมือนหน่อย อ้าวเดินไปไหนทางโน้นคนอยู่นี่ <laughs> เอ๊ะแม่ตะหน่วยโยกหน่วยนอติด เฮ้ยหันหน้ามานี่คนอยู่นี่ เมนเตยายจับตะกิ้งมั้งอยู่ เยอะ เชิบ นี่กลองหน่อยนะไปแบมุกตัวไต่ดบไปเนาะ <laughs> เออเบอร์ แหมมืออ่อนช้อยเอว เข้ากับรูปร่างมากเลยอ่อนละมุน เริ่มว่าเริ่มเทิมเต้นนะ เยอะเยอะ เยอะ เยอะหนูเพลงจอบตะบัด เยอะ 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 แน่นอน พอมือยายจันก็เดินรุนเวทีกี้นู่นกัน เวทีกี้นู่น โอ้ มือนู่น อำนึกกี่มือเกลียวกราดนู่น บอลเตรกอะ บอลเตรเวที โน่ มือนู่น
เมื่อวานเราซ้อม
ยายทนมาแล้ว ยายทนมา
ซ้อมที่บ้านต่อก็ได้ ไม่ได้เทคแคร์ค่ะ No take care buffalo ค่ะ